ตั้งแต่เจอเธอ ใจก็คอยเพ้ออยากเจอทุกที่เรื่อยไป เธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบเจอเห็นเธอไกลๆได้แต่บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียว
เธอคือความฝัน คนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆ ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอ
เพ้ออยู่เสมอเมื่อตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ
ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ
ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ก็กลัวเธออาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ
ได้แต่อมยิ้ม เก็บกลับมาคิดว่าเธอนั้นใช่ทุกอย่าง คนที่ใจต้องการฉันเองคิดไปข้างเดียวทุกอย่าง แต่อาจโชคดีถ้าเธอนั้นมองมา
เพ้ออยู่เสมอเมื่อตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม
รักฉันบ้างไหม
อยากจะรู้ใจเธอ
ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ
ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ก็กลัวเธออาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ
ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขยลูกสาวมาแลกลูกเขยบอกแบบเฉยๆเธอเอ๋ยอยากฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ
ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ ได้โปรดเข้าใจเพราะฉัน ชอบเธอ ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ
ตั้งแต่เจอเธอ ใจก็คอยเพ้ออยากเจอทุกที่เรื่อยไป เธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบเจอเห็นเธอไกลๆได้แต่บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียว เธอคือความฝัน คนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆ ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอ อยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ ได้แต่อมยิ้ม เก็บกลับมาคิดว่าเธอนั้นใช่ทุกอย่าง คนที่ใจต้องการฉันเองคิดไปข้างเดียวทุกอย่าง แต่อาจโชคดีถ้าเธอนั้นมองมา อยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ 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 ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ
แค่ข้างเดียว เธอคือความฝัน คนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆ แต่ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอ อยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกันและยังคงฝันว่ามีสักวันที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกันนั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ก็กลัวว่าอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ
ไป วัดพระธาตุดอยคำดีไหมไปไหว้ องค์พระอะไรลักษณะนี้นะคะก็นี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะที่ที่ที่ไปไปไหว้มาแล้วก็ท่านก็ให้สิ่งดีๆกลับมาด้วยค่ะ
อยากไปเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ถามถามผลลัพธ์หรือยัง ครับศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์
อ่า คราวนี้นะคะ
ค่ะ
ด้วยความที่แอส Facebook นะคะแน่นอนคุยกันเนาะเจ้าสาวคะ เพราะอะไรเราถึงตกหลุมรักนะคะ ผู้ชายคนนี้ ใช่ค่ะ
เออ อืม <laughs> พี่แชมป์เป็นคนที่ รับผิดชอบสูงมาก อันนี้เป็นข้อดีของพี่แชมป์อย่างหนึ่งเลยก็คือมีความมุ่งมั่นรับผิดชอบสูงแล้วก็เป็นผู้ชาย ที่ เอ่อน่าไว้วางใจนะคะก็คืออยู่ด้วยเรารู้สึกว่า เอ่อ เหมือนเหมือนมีพี่เหมือนมีคนที่สามารถนำนำทางเราได้ลักษณะนะคะแต่ว่ามันก็จะมีมุมบางมุมที่เขาก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่เหมือนกันแต่มันก็คือเป็นอะไรที่มีความน่ารักกุ๊กกิ๊กอยู่แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็เลยคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่สามารถที่จะอยู่เคียงข้างแล้วก็ร่วมเดินทางอย่างมั่นคงไปด้วยกันได้ค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
อาน่ารักมากๆเลยนะคะ
อ่าแน่นอน